สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องของตาแมวระดับน้ำมันเบรกเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีประเด็นถกเถียงอยู่ว่าถ้าไปปิดตาแมวแล้วนะครับเราจะดู นะครับระดับน้ำมันเบรกอย่างไรนะครับ นะครับทีนี้นะครับผมก็นะครับได้ตอบคอมเมนต์ของ ท่านหนึ่งนะครับซึ่งนะครับไม่รู้ว่าเขาไปได้ความรู้มาจากไหนเขาบอกมาว่า ถ้าเราไม่เห็นระดับน้ำมันในตาแมวเนี่ยหรือว่าถ้าระดับน้ำมันในตาแมวมากน้อยมันจะมีผลต่อเบรกแข็งเบรกนิ่มนะครับตำราใดมันมีแบบน้ำมันเบรกหลายเบรกแข็งเบรกนิ่มนี่เบรกอ่อนนี่นะครับฟังไว้นะฟังไว้ไอ้ตาแมวที่ทำมาเนี่ยมันมีประโยชน์ก็จริงแต่คุณใช้ไม่เป็น ตาแมวหรือว่าระดับน้ำมันเบรกเนี่ยเขาจะมีขีดเส้นไว้นะครับก็จะมีขีดเส้นไว้บอกให้คุณรู้ว่า ถ้าน้ำมันเบรกลดลงมาถึงระดับล่างเนี่ยให้คุณเปลี่ยนผ้าเบรก และให้คุณรู้แล้วก็จำใส่ใจไว้ว่าน้ำมันเบรกไม่มีทางขาดหายไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์ของมอเตอร์ไซค์น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นะไม่มีทางขาดไม่มีทางหายถ้ามันไม่รั่ว แต่ในกรณีที่น้ำมันเบรกมันลดลงมาถึงระดับล่างเขาให้คุณเปลี่ยนผ้าเบรก แต่ เท่าที่ซ่อมรถมาจนหนวดงอกแล้วเนี่ย ผมไม่เคยเห็นลูกค้าท่านใดหรือว่ารถคันใดน้ำมันเบรกลดปั๊บแล้วคุณไปเปลี่ยนผ้าเบรก ผมเห็นแค่ เมื่อผ้าเบรกดังจวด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 เท่านั้นถึงจะทำการเปลี่ยนผ้าเบรก จริงไหมถ้าไม่จริงเถียงเข้ามาถ้าไม่จริงเถียงเข้ามาเอาคนที่รู้จริงนะ ซ่อมรถมามีใครบ้างที่น้ำมันเบรกลดระดับลงมาให้คุณเปลี่ยนผ้าเบรกนี่แล้วคุณทำตามนั้นผมว่าไม่มี เท่าที่เจอมาเห็นตั้งแต่ ผ้าเบรกมันหมดจนเอาเหล็กถูกันกับเหล็กคุณค่อยเปลี่ยน นะครับและ สิ่งที่สำคัญเลยไอ้พวกที่ไม่มีความรู้ นะที่ไม่มีความรู้เลยน้ำมันเบรกรถดันไปเติมน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกเนี่ยเวลาเราบีบเบรกปั๊บเนี่ยน้ำมันเบรกมันจะไปดันลูกสูบเบรกข้างล่างถ้าผ้าเบรกข้างล่างสึก ถ้าผ้าเบรกข้างล่างมันสึกน้ำมันเบรกมันจะลดลงไปแทนที่ความสึกของผ้าเบรกคุณไม่ต้องไปเติมเพิ่มเมื่อไรก็ตามที่คุณเปลี่ยนผ้าเบรกน้ำมันเบรกมันจะกลับมาเต็มเหมือนเดิม ดังนั้นไอ้ตาแมวเนี่ย คุณปิดไปคุณก็ไม่ได้ส่องอยู่ดีต่อให้มันมีคุณก็ไม่ส่องอยู่ดี น้ำมันเบรกถ้า1 ปีคุณเปลี่ยนถ่ายยังไงยังไงมันก็ไม่ตกตะกอนเป็นขี้ตมขี้โคลน น้ำมันเบรกนะครับถ้าเบรกคุณสึกหรือว่าน้ำมันเบรกมันถึงระดับล่างเนี่ยคุณเบรกเนี่ยมันจะจมๆต่ำๆมันจะได้ย้ำคุณก็รู้แล้ว คุณรู้แล้วว่าระดับน้ำมันเบรกคุณพร่องคุณก็ไปส่องดูผ้าเบรกก็แสดงว่าผ้าเบรกคุณหมด แค่นั้นเองแต่มันก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือช่างบางร้าน มักง่ายเวลาที่เปลี่ยนผ้าเบรกเขาดันลูกสูบเบรกคืนเนี่ยก็ดันไปปล่อยตรงไล่ลม ดันลูกสูบเบรกคืนไปปล่อยน็อตไล่ลม ทีนี้พอดันลูกสูบเบรกคืนประกอบผ้าเบรกเสร็จ ย้ำเฉยๆแต่ไม่เติมให้เขา นะครับแต่ถ้า ช่างไม่เติมให้เขาคุณเป็นคนขับรถอยู่ทุกวันคุณแตะเบรกดูคุณก็รู้ว่าน้ำมันเบรกมันพองพอน้ำมันเบรกมันพองมันได้ย้ำเบรกมันจะเริ่มจมเริ่มต่ำเนี่ยน็อตสองตัว ถอดดูไม่ได้หรือ แค่น็อตสองตัวเนี่ย นะถ้าคุณถอดน็อตสองตัวตรงนี้ไม่ได้คุณก็เติมน้ำมันไม่ได้คุณก็เช็คไม่ได้ต่อให้มีตาแมวคุณดูตาแมวแล้วว่าน้ำมันเบรกหมดถ้าคุณถอดน็อตสองตัวข้างบนถอดไม่ได้คุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีถูกไหม ดังนั้นการที่เราไปปิดตาแมว มันไม่มีผลอะไรเลยนะมันเป็นผลดีต่อตัวลูกค้าด้วยซ้ำไปเพราะว่า ต่อให้เป็นตาแมวของแท้ใช้นานไปไม่กี่ปีมันก็หมอง มันก็หมองคุณก็มองไม่เห็นอยู่ดีสุดท้ายนะครับเวลาใช้งานผ้าเบรกหมดจนเอาเนื้อเหล็กถูกันกับเหล็กดังจวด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 นั่นแหละคุณถึงจะเปลี่ยนผ้าเบรกคุณก็ไม่เคยเช็คอยู่ดี นะครับ บางคันน้ำมันเบรกตกตะกอนเป็นขี้ตมขี้โคลนเบรกจนติดแฮนด์เนี่ย คุณก็ไม่รู้อยู่ดีว่าน้ำมันเบรกคุณหมด นั่นแหละนะครับนั่นคือความคิดของคนนะครับดังนั้นนะครับฝากไว้ด้วยว่าการที่เราไปปิดตาแมวนั้นสามารถเช็คระดับน้ำมันเบรกได้โดยการดูผ้าเบรกถ้าผ้าเบรกคุณสึกคุณบาง หรือว่าผ้าเบรกหมดคุณก็เปลี่ยนผ้าเบรกดันลูกสูบเบรกคืนน้ำมันเบรกมันก็ขึ้นมาเต็มกระบอกเหมือนเดิมเต็มปั๊มเหมือนเดิมจำไว้เด้อที่นี่มันไม่จำเป็นและ ในตำรานะในตำราที่คุณไปหามาน่ะที่บอกมาว่าน้ำมันเบรกถ้ามันเยอะมันน้อยนะถ้ามันไม่อยู่ในระดับเนี่ยมันจะทำให้เบรกนิ่มเบรกแข็งเบรกอ่อนผมอยากเห็นหน้าคนประพันธ์จริงๆใครเป็นคนประพันธ์บทนี้ขึ้นมาเอ่ยผมก็เรียนช่างมาผมก็ซ่อมรถมาจนหนวดงอกแล้วเนี่ย ยังไม่เคยเห็นตำราเล่มนั้นเลยทีนี้ไอ้เม้นนั้นนะครับเม้นเข้ามาแล้วลบไปนะ คุณลบไปผมก็บล็อกคุณได้เหมือนกันเพราะว่าคุณไม่มีความจริงใจคุณไม่มีประโยชน์กับผมเลยคุณไม่มีประโยชน์ต่อ เพื่อนร่วมวงการช่างเลยนะผมก็บล็อกคุณเหมือนกันเอาสินะครับคุณกล้าลบผมก็กล้าบล็อกอ่ะเอาสิ นะครับพี่น้อง FC ไม่มีประโยชน์ผมก็บล็อกทิ้งอ่ะนะครับดังนั้นนะครับน้ำมันเบรกเขาออกแบบมาให้พอดีกัน น้ำมันเบรกในปั๊มเบรกเขาออกแบบมาให้พอดีกันกับผ้าเบรกถ้าผ้าเบรกคุณหมดปั๊บเบรกคุณจะจมทันที จำไว้นะครับง่ายๆเลยมันไม่มีอะไรเลยดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปส่องไม่จำเป็นต้องไปส่องรถบางรุ่นเขาทำ ฝาครอบแฮนด์เนี่ยครอบไว้เลยคุณมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อนๆนะดังนั้นนะครับอย่าไปซีเรียสกับการปิดตาแมวเพราะว่าคุณดูที่ผ้าเบรกได้ผ้าเบรกสึกลงไปแค่ไหนน้ำมันเบรกมันก็ลดลงไปแค่นั้น นะครับเพื่อนๆเอาละนะครับคลิปนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้เอาไปเป็นความรู้เอาไปเป็นแนวทางเอาไปเป็นประสบการณ์สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นะ ให้ฟังไว้นะครับน้ำมันเบรกไม่ขาดไม่หายไปไหน น้ำมันเบรกใช้ดันลูกสูบเบรกถ้าผ้าเบรกคุณสึก น้ำมันเบรกมันจะลงไปแทนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนผ้าเบรกดันลูกสูบเบรกคืนน้ำมันเบรกก็ขึ้นจะ มันก็จะขึ้นมาเต็มกระบอกเองดังนั้นไม่ต้องไปเติมเพิ่มแต่ ให้คุณทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก ทุกๆ1ปีนะหรือเต็มที่ 20,000 กิโลเมตรต่อการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก1ครั้งนะครับเอาให้ประมาณนี้ละเต็มที่นะครับและการเปลี่ยนถ่ายต้องเปลี่ยนถ่ายหลังผ่านพ้นฤดูฝนไปแล้วเท่านั้น นะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนก่อนฤดูฝนเนี่ยพอเข้าช่วงฤดูฝนน้ำมันเบรกมันเป็นไอความร้อนมันจะดูดซับเอาความชื้นมันจะเป็นสนิมในระบบดังนั้น ต้องเปลี่ยนถ่ายหลังผ่านพ้นฤดูฝนไปเท่านั้นน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันเลยไม่ขาดไม่หายถ้าไม่รั่วนะครับจำไว้เด้อบัดที่นี่